ยายแตงพามาเก็บผักชีล้อมค่ะทุกคนจ้ะเพราะว่าเขาเป็นดอกแล้วเห็นบ่ ยายแตงถ้าเขามาเป็นดอกซะก่อนยายแตงจะมาเก็บ เขาเอิ้นผักชีล้อมค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ป่าเขานี่แม่นเมือดพี่น้องเอ้ยนี่ ยายแตงจะมาเก็บเอาตอนเขาเป็นดอก เก็บเอาซี่แหละพี่น้องแต่ว่ายายแตงสิไปตัดเอาใบเขาออกอยู่นี่ เอาก้านมันยายแตงเอาแตะก้านมัน เก็บเอาก้านมันตอนเขาเป็นดอกก็ถ้าเขา มาออกดอกจังซี่นะพี่น้องเห็นบ่ดอกเขาเห็นบ่ ถ้าเขาออกดอกซะก่อนยายแตงจังสิมาเก็บซั่นดอกก็เลยมา ย่างกายมาส่องเบิ่งพอดีเขาออกดอกแล้วพี่น้องจ๋าเห็นบ่นี่ มันยามนั้นเขาไปตัดใบเขาออกเพราะว่ายายแตงบ่ บ่มักกินใบมันเนาะ เอาแต่ก้านมันอวบๆเลยพี่น้องฟังเสียงยายแตงหักเด้ โป๊ะโป๊ะเลยเด้ ตะก้านใหญ่ๆยายแตงก็มาเก็บเอาแต่นี่ล่ะ เอาไปลวกจิ้มก็แซ่บพี่น้องจ๋าเนี่ยมันก็หอมคือผักชีบ้านเฮาล่ะนี่เห็นบ่นี่ เห็นกอเขาบ่ นี่เห็นบ่ บอกแต่เบิ่งแต่เบิ่งยายแตงบ่ใส่กล้องให้เบิ่งก็บ่เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอ้า อย่าตาลายเด้ คันแนวบ่มีตากล้องพี่น้องเออเห็นบ่ ก็ถือกล้องไปพร้อมก็เก็บไปนำมือเดียวนี่แหละ มึงกอเขาพี่น้องมึงมึงมึง พูดละ ฟังเสียงยายแตงหัก <laughs> ยายแตงหาเอาแต่อันเอาแต่ตัวตัวก้านมันเป็นดอกแหม่พี่น้องมันมันจังอวบมันจัง พูดนะมันก้านเขาพูดนะ เอาไปออมใส่ไก่พี่น้องเอ้ยเอาไป ลวกกินก็แซ่บผักซุ้มนี่นะยายแตงมักกินอยู่เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาจะบ่มีรสชาติขมถ้าผักแนวอื่นนะเขาสิออกขมเนาะพี่น้องยายแตงบ่มักนี่ ถ้าผักพวกนี้เขาจะบ่ขมนี่ แซ่บพร้อมหอมน้ำอันนี้นะพี่น้องมื้อนี้ยอดอวบๆปื้ย แต่สิอ่อนบ่สุเจ้าว่า ลูกๆยายแตงกระถามันแม่นหมดนั่นนะมัน แม่นหมดนำทางไปนี่แม่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ป่าเขาละนี่ อยู่ข้างบ้านยายแตงก็มีแต่ว่ายายแตงบ่เก็บมันบ่ทันได้ใหญ่ อยู่ในสวนยายแตงยายแตงก็ฆ่า ฆ่ายากยากพี่น้องนะ ขันไปเกิดในสวนเขาเนี่ยโอ้ยขุด ยายแตงขุดถิ่มซุปีแม่เนี่ย แต่บ่ตาย ฆ่ายากยากเห็นบ่พี่น้องจ๊ะ เขาเรียกผักชีล้อมค่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย ยายแตงก็จะไปเอาใบเขาออก เพราะยายแตงไม่กินใบมันยายแตงจะกินแต่ก้านมันกับไอ้ที่ยอดยอดมันยอดปุ่มปุ่มมันนี่พี่น้องจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้องอันเนี้ย ไปแกงไปออมใส่ไก่อุ้ยหอมห่วยๆผักชีบ้านเฮานี่นะ ลองเบิ่งเด้อ